ประโยชน์จากผักรสขมนะคะ ตอนเป็นเด็กพ่อแม่ของใครบ้างคะที่ บอกให้เรากินผักรสขม บอกให้เราฝึกกินสิ่งที่มันมีรสขมนะคะ เช่นมะระ นะคะ มะระนี้มีประโยชน์ต่อร่างกายมาก ประโยชน์อย่างแรกเลยนะคะ 1 ช่วยลดระดับน้ำตาลภายในเลือด มีงานวิจัยบอกไว้ว่าผู้ใหญ่ 24 คนที่เป็นโรคเบาหวาน รับประทานมะระขี้นกเข้าไปประมาณ 2,000 มิลลิกรัม รับประทานติดต่อกันเป็นเวลานานถึง 3 เดือน ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ 2. ประโยชน์ของมะระ ช่วยย่อยอาหาร การบริโภคมะระเป็นประจำช่วยบรรเทาการท้องผูก และ ช่วยย่อยอาหารได้เป็นอย่างดี เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ มันจะมีสารอาหารบางตัวที่ช่วยส่งเสริมแบคทีเรียในลำไส้ให้แข็งแรง ช่วยในเรื่องของการดูดซึม นั่นแสดงว่ามะระเป็น ผักที่มี แหล่งไฟเบอร์เป็นอย่างดีนะคะ 3. คุณสมบัติของมะระนั่นก็คือการต้านมะเร็ง มีผลงานวิจัยชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามะระมีสารประกอบบางชนิดที่มีคุณสมบัติในการต้านมะเร็ง ยับยั้งการเจริญเติบโต และการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งเต้านมได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังเป็นการต่อต้านการเพิ่มจำนวนของเซลล์มะเร็ง และหยุดการก่อตัวของเนื้องอกได้ด้วย ประโยชน์ของมะระอย่างที่ 4 ช่วยในการลดน้ำหนัก เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ มะระมีแคลอรี่ ไขมัน คาร์โบไฮเดรตค่อนข้างต่ำ นอกจากนี้ยังทำให้คุณรู้สึกอิ่มนานด้วย มะระจะมีส่วนในการช่วยกระตุ้นตับ ให้หลั่งกรดน้ำดี ที่จำเป็นสำหรับการเผาผลาญร่างกาย เผาผลาญไขมันภายในร่างกายของเราได้ด้วย 5. ประโยชน์ที่ดีๆที่ได้จากมะระนั่นก็คือ ดีต่อตับ มะระมีคุณสมบัติช่วยเพิ่มเอนไซม์ในตับ เป็นยาแก้เมาค้างได้ด้วยนะคะ เนื่องจากมะระมีรสขม ประโยชน์ข้อที่ 6 ที่ได้จากมะระ นั่นก็คือ รักษาบาดแผล มะระสามารถช่วยในการรักษา บาดแผลได้เป็นอย่างดี เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ มันมีส่วนช่วยในการควบคุมการไหลเวียนโลหิต และการแข็งตัวของหลอดเลือด ที่ช่วยในการรักษาบาดแผล และลดการติดเชื้อได้เป็นอย่างดี 7. ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทาน หลายคนคงยังไม่รู้ว่า มะระจะอุดมไปด้วยวิตามินซี ที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง ป้องกันการติดเชื้อและการเจ็บป่วยต่างๆ นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบด้วย ประโยชน์อย่างที่ 8 ที่คุณจะได้รับ จากมะระถ้าคุณรับประทานมันเข้าไปนะคะ มะระจะมีวิตามินซีแล้ว นอกจากนี้มะระยังมีวิตามินเอที่ช่วยป้องกันภาวะต้อกระจก และเสริมสร้างการมองเห็น บำรุงสายตาให้แข็งแรงได้ด้วย นี่เป็นเพียงประโยชน์แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ได้รับจากมะระ ใครที่สามารถ รับประทานอาหาร หรือผักที่มีรสขมได้ คุณลองเลือกมะระก่อนนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณสมบัติที่คุณได้จากผักที่มีรสขมนั้น มันมากมายมหาศาลนะคะ เลือกอะไรก็เลือกให้มันดีต่อร่างกาย ดีต่อใจ ดีต่อตัวเองนะคะ
Healthy is wealthy Nina Maha.